ประเด็นสภาล่มนะครับที่เพิ่งเกิดขึ้นนะครับผมลอรี่พงษ์พลยอดเมืองเจริญนะครับรองโฆษกพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับก็อยากจะชี้แจงนะครับ มีความเข้าใจคลาดเคลื่อนอยู่ด้วยกันอยู่สองจุดนะครับก็คือเรื่องแรกนะครับที่พรรคก้าวไกลนั้นออกมานะครับกึ่งๆว่าประณามนะครับหลังจากที่เมื่อวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมนะครับมีการนับองค์ประชุมในช่วงเวลาที่สสเนี่ยกำลังอภิปรายนะครับญัตติเกี่ยวกับการช่วยพี่น้องเกษตรกรนะครับก็คือเรื่องของราคา กุ้งที่ตกต่ำนะครับโดยสสพิมพัทราวิชัยกุลนะครับรวมไทยสร้างชาติ ในช่วงเวลาที่กำลังหารืออยู่นั้นนะครับต้องยอมรับว่าสสจำนวนมากนะครับของรัฐบาลนั้นก็ยังทำงานอยู่ตามอาคารนะครับอยู่อยู่ในย่านสภาอย่างนั้นนะครับก็ทำให้พอมีการเสนอให้นับองค์ประชุมกระทันหันนะครับในช่วงตอนเย็นนะครับก็ทำให้องค์ประชุมนั้น ขาดไปนะครับแล้วก็เป็นที่ปรากฏตามข่าวนะครับก็คือมีอยู่ประมาณเก้าสิบแปด การแสดงตนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทำให้การช่วยเหลือเกษตรกรนะครับก็ต้องหยุดชะงักไปนะครับทีนี้พรรคก้าวไกลออกมานะครับพร้อมกับสส จำนวนหนึ่งนะครับออกมาตั้งแถวเพื่อจะแถลงการนะครับว่าทั้งหมดนี้เป็นความผิดของสสรัฐบาลนะครับที่ไม่รักษาองค์ประชุมซึ่งผมคิดว่าประเด็นแรกเนี่ยนะครับมีความเข้าใจผิดอย่างรุนแรงนะครับว่าสสรัฐบาลไม่เห็นหัวเกษตรกรเพราะว่าในช่วงเวลาที่พรรคก้าวไกลนั้นเสนอรับองค์ประชุมหรือศัพท์คือคำว่าเล่นเกมทำให้สภาล่มนะครับ นั้น เรากำลังช่วยเหลือเกษตรกรอยู่นะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยไอ้เรื่ององค์ประชุมเป็นเรื่องหนึ่งนะครับเป็นเรื่องที่สองที่ผมกำลังจะพูดแต่เรื่องแรกเนี่ยมันทำให้การช่วยเหลือหรือการออกกฎหมายเพื่อช่วยคนที่กำลังลำบากเนี่ยต้องหยุดชะงักซึ่งผมคิดว่าอันนี้เป็น ความตั้งใจที่ ไม่ชัดเจนของพรรคก้าวไกลนะครับแล้วก็ออกมาประณามฝ่ายตรงข้ามนะครับทั้งๆที่จริงๆเขากำลังทำงานณจุดนี้อยู่ประเด็นที่สองนะครับก็คือเรื่องขององค์ประชุมเองนะครับเรามีตัวเลขที่ชัดเจนออกมาแล้วนะครับว่า พรรคไหนนะครับแสดงตนเท่าไหร่นะครับพรรคก้าวไกลอยู่ที่ สี่คนแต่จริงๆต้องตัดท่านรองประธานปฏิพัฒน์ทิ้งนะครับเพราะฉะนั้นจะอยู่ที่สามคนจากหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าคนนะครับทั้งหมดก็คือผมกำลังจะบอกว่า หน้าที่รักษาองค์ประชุมเนี่ยบางคนบอกโอ้เป็นหน้าที่ของสสรัฐบาลเท่านั้นนะครับในความเป็นจริงแล้ว ไม่จริงเลยนะครับเพราะว่าทั้งหมดนี้นะครับคือการทำงานร่วมกันของทั้งสสทั้งคณะครับถ้าล่มค่าเสียหายตกกับใครครับตกกับประชาชนคนเดียวนะครับมีอะไรบ้างภาษีนะครับยิ่งกว่าภาษีก็คือค่าเสียโอกาสนะครับเสียโอกาสในเรื่องของปากท้องนะครับเมื่อวานเกษตรกรกำลังหารือเรื่องการช่วยเหลือนะครับการวิกฤตเรื่องการเลี้ยงกุ้งนะครับก็ต้องหยุดชะงักแล้วก็ปิดสภาไปเลยนะครับผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ ต้องทำงานร่วมกันนะครับระหว่างทั้งสสนะครับรัฐบาลเองนะครับที่อาจจะมาน้อยมาแสดงตนน้อยเมื่อวานนะครับแล้วก็สสฝั่งฝ่ายค้านที่ เขาอ้างว่ามาเยอะแต่จะแสดงตนจริงๆตามที่ปรากฏในข้อมูลคือสามคนจากหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าคนเพราะฉะนั้นตรงนี้สังคมต้องเข้าใจให้ถูกนะครับว่าเกมที่เล่นกันเนี่ยมันซับซ้อนซ่อนเงื่อนอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเรานะครับในฐานะ เป็นนักการเมืองผมก็อยากจะขอนะครับประณามนะครับสสท่านใดก็ตามนะครับที่ ขาดการแสดงตนหรือว่าขาดประสิทธิภาพในการทำงานนะครับแล้วก็ขอเป็นกำลังใจและการขอให้ทุกคนสสทุกคนร่วมมือกันทำงานไม่ว่าฝ่ายไหนนะครับแล้วก็กลไกมันมีอยู่แล้วฮะรัฐสภานะครับถ้าท่านเห็นชอบท่านกดเห็นชอบนะครับถ้าท่านไม่เห็นชอบกดไม่เห็นชอบหรือถ้าท่านอยากงดออกเสียงก็งดออกเสียงตามกลไกประชาธิปไตยไม่ต้องใช้วิธีการ ไม่อยากให้กฎหมายไปต่อหรือไม่อยากให้มีการพิจารณาญัตติใดๆเดินออกนอกห้องประชุมผมคิดว่าเรื่องเหล่านี้ทำให้เกิดมูลค่าความเสียหายกับพี่น้องประชาชนครับ